อ่ะหนูเลือกคำว่าอะไร
ไอ้
现在两位明星也在
เลือกหนูอะนะ
โอ้
选择自己喜欢的贴纸，然后贴在对方的脸上。
นะคะอันนี้คือคำว่าอะไรเลือกคำว่าอะไรให้เฮีย
อืม ไอ้เหนียว
ไอ้หนีโย
ไอ้นี่โยแปลว่า
แปลว่าอะไร
ไอ้ไอ้แปลว่าพี่ภาษาเหนือไอ้
ก็ไอ้
ไอ้ไอ้พี่
ภาษาจี
ไอ้
อืมอืม
นี่
อ๋อไม่ใช่ภาษาจีน
แปลว่าอะไรคะไอ้หนีโย
นี่ว่าฉัน
อ่ะคุณเชิญคุณทีค่ะ
อืม
然后刚才 C 有问到，呃，
ไอ้เหนียว
โยโยแปลว่า
因为努牛选了一个爱牛的贴纸，然后 C 有问到是什么意思。
ก็เหมือน อ่ะเสียงเอ่อพูดไม่ดี
นะคะอ่ะแล้วเฮียล่ะเฮียล่ะเฮียล่ะ
อืม
ครับผม
เฮียรู้ไหมว่าจะแปะอันไหนให้น้องและรู้ไหมว่าอ่านว่าอะไร
เฮียไม่รู้ว่า เฮียไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร
แต่เลือกอันนี้พอหล่อน่ารัก
เพราะเพราะว่าเป็นเพราะว่าหล่อครับ
อันไหนอ่ะ
อ่ะแล้วอ่ะอันไหนสิเฮียเฮียแปะคำว่าน่ารักไหม
อ๋อ ไม่อันนี้
คำว่าอะไรจ๊ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่นี่คำนี้คำนี้อ่ะถามคุณทีถามคุณทีคุณทีอันนี้อันนี้อะไรแม่เมย์
เหมยเหมย เหมยเหมย เหมยเหมย
美美吧，สวยๆครับ
เหมยเหมยป่ะ
สวยสว
อ้าวเฮีย
ย
แล้ว
เอ
สวยเหรอ
สวยสวย
อ นะคะอ่ะ
อ้าวเฮียสวยเหรอ
และนี่คือความน่ารักของเซตของเราของสีจันทร์เซตที่สอง